ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งความสำเร็จด้วยการเปิดตัว Noble บี ทริตี้ทรี Luxury Condo บนถนนสุขุมวิท สามสิบสาม งานนี้บริษัท Noble Development จำกัดมหาชน เจ้าตลาดคอนโดใจกลางเมือง ตอกย้ำแนวคิด Be Different Be Noble ที่ถูกถ่ายทอดผ่านการออกแบบและกำหนดความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เหนือความคาดหมายของผู้อยู่อาศัย ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ได้สร้างสรรค์ Private Life ทุกยูนิตทั้งโครงการแนวสูงและแนวราบ โดย Noble บี ทริตี้ทรี ได้สร้างสรรค์ขึ้นภายใต้สโลแกน Flip to Reveal Yourself พลิกให้พบตัวคุณ เพียง สามร้อยยี่สิบ เมตรจาก Skywalk และ บี ที เอส สถานีพร้อมพงษ์ บนทำเลศักยภาพรายล้อมไปด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบ ทั้ง entertainment ระดับ high-end ศูนย์การค้าระดับ World Class ย่านธุรกิจ ตลอดจนสถานการศึกษาและโรงพยาบาลชั้นนำ โดยโครงการนี้มีพื้นที่กว่า สอง ไร่ มูลค่า สามพันสามร้อย ล้านบาท ได้รับการออกแบบให้เป็นอาคารที่พักอาศัยสูง สามสิบเอ็ด ชั้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต ด้วยกลิ่นอายเอกลักษณ์ของ Noble ทั้งภายนอกและภายในที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูไร้กาลเวลาในสไตล์โมเดิร์น ท่ามกลางความเป็นส่วนตัวและสิ่งอำนวยความสะดวกระดับพรีเมียม แวดล้อมไปด้วยพันไม้หลากชนิดที่ให้ร่มเงาสอดรับกับสวนส่วนกลางที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร Noble บี ทริตี้ทรี มีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม ห้องนอน รวมถึงเพนท์เฮาส์ในราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางเมตร งานนี้ท่านที่สนใจเข้าชมห้องตัวอย่าง และลงทะเบียนรับสิทธิ์จองได้ในวันที่ ห้าถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ ณ สำนักงานขาย Noble บี ทริตี้ทรี หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โนเบิลโฮม ดอท คอม
Noble บี ทริตี้ทรี นะครับผม จุดเด่นของโครงการคือ Location สุขุมวิทในซอย สามสิบสาม นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็พิสูจน์ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของห้าง M นะครับ ที่รวมตัวกันแล้วเรียกว่า M District นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่านะครับความคึกคักของย่าน สุขุมวิทนี้นะครับ เป็นที่ต้องการ เป็นที่จับจ่ายใช้สอย และเป็นศูนย์กลางของการอยู่อาศัยอย่างแท้จริงนะครับผม เราจะเริ่มเปิด sales office นะครับในวันศุกร์ที่ ห้า นะครับผม ซึ่งวันศุกร์ที่ ห้า จนถึงวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนมิถุนายนนี้นะครับ เราก็จะเปิดให้ชมโครงการชมห้องตัวอย่างนะครับ สำนักงานอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม นะครับ เข้ามาจากหน้าปากซอยประมาณสัก สามร้อย เมตร อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับผม ก็สามารถเข้ามาชมได้และลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์จองนะครับผม หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นวันอาทิตย์นะครับผม เรานัดกันนะครับเพื่อจะมีการขายนะครับที่โรงแรมโอกุระนะครับ วันนั้นเป็นวัน presale หนึ่งวันนะครับผม